ติดตามถึงสถานการณ์ของประกันชีวิตไทยในปี 2562 กันดีกว่าฮะ
ค่ะ
ซึ่งในขณะนี้นะฮะก็รู้สึกว่าทางด้านของนายกสมาคมประกันชีวิตไทยเนี่ย
ค่ะ
ก็ได้มีการตั้งเป้าไว้ ผมก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ห่างอยู่เหมือนกันนะ
ค่ะ
3-5% ที่จะเติบโต
คือ2 ปี 3 ปี 2 ปีมาแล้วนะคะที่สมาคมประกันชีวิตไทยตั้งเป้าเป็นตัวเลข2ตัว
อืม อืม
มี curve ค่ะ
ครับ
แล้วก็มี
อืม
gap ตรงกลางไว้ให้เผื่อ
ครับ
ขึ้นขึ้นลงลงว่าจะได้ไม่พลาดหัวข่าวกันว่าพลาดเป้า
เออ
<laughs>
<laughs> อ๋อนี่คือเอามาเพื่อป้องกันพาดหัวข่าวเช่นนี้เหรอ <laughs> มาโทษ อ่ะแต่ไม่เป็นไรมันคือการประเมินกันก็เหมือนกั่บ
นะ ใช
สภาพัฒน์
อืม
นะฮะเขาก็ประเมินเศรษฐกิจไทยฮะว่าจะโต 3.5 ถึง 4.5 เพราะฉะนั้นเขาก็มีค่ากลางของเขาก็คือประมาณสัก
อ่า เห็นไหม
4
อ่า
อันนี้ 3-5%
อ่า
ค่ากลางก็อยู่ประมาณ 4 เหมือนกัน
อ่ะที่มา ข้อเท็จจริง
อ่า
เพราะว่าแต่ละปี 2-3 ปีมาเนี้ยตั้งแต่ดิจิตอลมา
อืม
การเปลี่ยนแปลงสังคมสูงอายุ
ครับ
นะคะปัจจัยเรื่องของ ตารางมรณะอัตราเบี้ยตารางมรณะที่ออกมาก่อนหน้านี้ที่เราพูดกันมาตลอด
อืม อืม เขาบอกคนเราอายุยืนยาวขึ้นอืม
แล้วก็ ดอกเบี้ย
อืม
เพราะว่าเศรษฐกิจ
ครับ
ค่าต่างๆแม้กระทั่งทรัมป์เองก็มีบทบาทคือเศรษฐกิจกดดันประเทศไทยยังไง
อืม ครับ
นะคะสิ่งเหล่านี้เป็นตัวแปรและเป็นความท้าทายที่จะทำให้การเติบโตของธุรกิจหรืออุตสาหกรรมประกันชีวิตไทยเนี่ย ค่อนข้างอึดอัดนิดนึง
อืม
นะคะจะไม่สามารถ โฟลว์เหมือนเมื่อก่อนปิ๊บปิ๊บปิ๊บ6 7 8 12% เคยมีมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ตอนนี้มาปีนี้ปีหน้าปีนี้2562 ไม่ใช่เป็นหมูทองนะคะนายกสมาคมบอกว่าไม่ใช่เป็นหมูทองของธุรกิจประกันชีวิตไทยแล้ว
อืม ครับ
เพราะมีตัวแปรพวกนี้เข้ามาเยอะทีเดียวเลย
อืม
เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ครับ
ในปี 2561 ที่ผ่านมานะคะ ธุรกิจประกันชีวิตก็สามารถเติบโตโดยรวมอยู่ที่ 4.3% ในแง่ของเบี้ยรับรวมทั้งหมดนะคะ ก็ยังมีปัจจัยหลายๆปัจจัยที่ยังเอื้อให้ธุรกิจเติบโตถึงแม้จะเติบโตน้อยลงจากปีก่อนหน้านี้นะคะจำนวนประชากรไทยที่ยังทำประกันชีวิตยังมีไม่มากค่ะเราสังเกตง่ายๆทุกครั้งที่เป็นช่วงวันอันตรายเทศกาลปีใหม่เทศกาลสงกรานต์เนี่ยเรามีคนเสียชีวิตจำนวนมาก 400-500 คนต่อครั้งหนึ่งแต่ว่ามีคนทำประกันชีวิตอยู่เพียงแค่ 22-25% เท่านั้นเองก็แสดงว่าจริงๆมีคนจำนวนมากเลยค่ะที่ยังไม่ได้เข้าถึงการทำประกันชีวิตหรือยังมองไม่เห็นความสำคัญของการทำประกันชีวิตนะคะในแง่ของจำนวนเบี้ยประกันนะคะต่อประชากรโดยเฉลี่ยที่เราเรียกว่า insurance density นี้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 9,400 กว่าบาทถือว่าเติบโตมากกว่าปีก่อนหน้านี้นะคะปีก่อนหน้านี้ก็อยู่ประมาณ 9,000 กับ 90 กว่าบาทนะคะในแง่ของ insurance penetration ก็คือจำนวนเบี้ยประกันหารด้วย GDP นะคะก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 3.9% ก็ใกล้เคียงกับปีก่อนหน้านี้ ถึงแม้ GDP ประเทศเราเติบโตอยู่ประมาณสัก 4.2% นะคะก็เบี้ยประกันชีวิตเองก็เติบโตอยู่ประมาณ 4.3% ในปี 61 ที่ผ่านมานะคะในปี 62 นะคะสมาคมประกันชีวิตคาดเดาว่าเบี้ยประกันโดยรวมแล้วน่าจะเติบโตอยู่ที่ประมาณ 3-5% ได้ เราน่าจะแตะด้วยเบี้ยรวมอยู่ที่ประมาณ 650,000 ล้านสำหรับปี 2562 ในปีนี้นะคะก็ยังมีปัจจัยหลายๆปัจจัยที่ยังเป็นความท้าทายแล้วก็รวมไปถึงปัจจัยที่น่าจะเอื้อให้กับภาคธุรกิจประกันชีวิตที่เติบโตได้ ข้อแรกเรายังมั่นใจว่า GDP ประเทศยังเติบโตต่อเนื่องนะคะ ตามที่ภาครัฐคาดการณ์ก็อาจจะอยู่ประมาณสัก 4% นะคะ เมื่อ GDP เติบโต เราเชื่อว่าคนก็ยังมีเงินที่จะออม มีเงินที่จะมาทำความคุ้มครองผ่านการทำประกันชีวิต Aging Society สำหรับคนที่เดี๋ยวนี้เริ่มสูงวัยก็จะเริ่มตระหนักถึงว่าเราจำเป็นต้องมีประกันสำหรับการรักษาพยาบาลนะคะ เพราะว่าทุกคนก็ต้องการการรักษาพยาบาลที่ดี ทุกคนอยากมีชีวิตยืนยาว ความต้องการเหล่านี้ก็ทำให้คนจำนวนมากเริ่มสนใจที่จะซื้อประกันสุขภาพ แล้วก็ยิ่งรัฐก็มีการสนับสนุนนะคะสำหรับคนที่ซื้อประกันสุขภาพก็สามารถนำเบี้ยมาลดหย่อนภาษีได้นะคะ แต่ว่าก็อยู่ภายในวงเงินลดหย่อนภาษีที่100,000 บาทเดิมที่มีอยู่นะคะ ประเด็นที่ 2สำหรับคนที่สนใจการทำประกันชีวิตเพื่อฝึกการออมในระยะยาวที่เกินกว่า 10 ปี ก็ยังได้รับนะคะสามารถเอาเบี้ยไปลดหย่อนภาษีได้ในวงเงินไม่เกิน 100,000 บาท เมื่อรวมกับการประกันสุขภาพแล้ว เช่นกันเมื่อเข้าสู่สังคมผู้สูงวัย คนจำนวนมากจะต้องเริ่มตระหนักแล้วล่ะค่ะว่าเมื่อวัยเกษียณเนี่ยเราจะต้องมีเงินออมอย่างน้อย พูดกันถึงว่าประมาณ 4 ล้านบาทนะคะเพื่อไว้ใช้นี่ยังไม่นับ inflation ไม่นับค่ารักษาพยาบาลที่เพิ่มขึ้นทุกๆ ปี แต่ว่าการออมในระดับเงิน 4 ล้านบาทเนี่ยทำให้คนจำนวนมากต้องตระหนักถึงความสำคัญ อาจจะซื้อกรมธรรม์ที่เป็นกรมธรรม์ประเภทบำนาญนะคะเมื่อถึงวัยเกษียณสามารถรับทยอยรับเงินไปเรื่อยๆทุกๆ ปีนะคะไปอีกจนกว่าถึงวัยแก่เฒ่า และยิ่งเดี๋ยวนี้มีการคาดเดาว่าเด็กๆเนี่ยอาจจะมีอายุถึง100 ปีเนี่ยยิ่งต้องเริ่มออมตั้งแต่เด็กขึ้นมามากกว่าเดิมอีกเยอะ เพราะฉะนั้นปัจจัยพวกนี้ก็มีส่วนเสริมนะคะ ปัจจัยที่เป็นความท้าทายก็มีเยอะค่ะ ในเรื่องของ privacy law ที่จะเกิดนี้เนี่ยธุรกิจประกันชีวิตก็มองว่าเป็นความท้าทายอย่างมาก เพราะว่าเผอิญธุรกิจประกันชีวิตเป็นธุรกิจที่ต้องอาศัยการใช้ข้อมูลที่เป็นข้อมูลที่เราเรียกว่า sensitive information ของผู้เอาประกันนะคะ ในการที่เราทำประกันให้สามารถซื้อประกันได้ไม่ยากเพียงแต่การตอบคำถามเกี่ยวกับสุขภาพไม่กี่ข้อนี้เนี่ยผู้เอาประกันก็จำเป็นจะต้องตอบด้วยความซื่อสัตย์แล้วก็อาจจะให้คำยินยอมกับบริษัทประกันไปตรวจได้ว่าเขาตอบข้อมูลพวกนี้จริงไหมเขาป่วยมาก่อนหรือเปล่า ซึ่งถ้าเขาป่วยมาก่อนบริษัทประกันก็มีสิทธิ์ที่จะยกเลิกกรมธรรม์เหล่านี้ได้ หากเขาไม่ได้บอกข้อเท็จจริงตั้งแต่ตอนทำประกันนะคะ ทีนี้ถ้าหากข้อมูลส่วนบุคคลกฎหมายพวกนี้ออกมาเนี่ยก็อาจจะทำให้ผู้ที่มาทำประกันแบบนี้และป่วยมาก่อนเนี่ยใช้สิทธิ์ในการยกเลิก consent เหล่านี้ทีหลัง ซึ่งภาคธุรกิจก็มองว่าเป็นความท้าทายอย่างมากนะคะเราก็พยายามจริงๆธุรกิจเราเป็นธุรกิจที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานคปภ.เราเชื่อว่าคปภ.สามารถออกกฎเกณฑ์ออกมาให้ธุรกิจประกันชีวิตดูแลข้อมูลส่วนบุคคลของลูกค้าอย่างดีได้นะคะโดยเฉพาะเรื่องที่เอาข้อมูลไปทำในเชิงการตลาดกับธุรกิจอื่นๆเนี่ยเราก็คิดว่าประชาชนก็มีสิทธิ์ที่จะคงไว้ซึ่งสิทธิของข้อมูลส่วนบุคคลไม่อยากให้เขาเอาข้อมูลเราไปใช้แล้วก็มาขายของต่างๆกับเราอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ที่เขาเลือกได้นะคะความท้าทายอัตราดอกเบี้ยต่ำก็ยังท้าทายค่ะทุกครั้งที่อัตราดอกเบี้ยต่ำถึงแม้ดอกเบี้ยนโยบายจะปรับขึ้นไปบ้างเราก็ยังเห็นว่าดอกเบี้ยพันธบัตรรัฐบาลก็ไม่ได้ขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นก็ดอกเบี้ยโดยเฉพาะประกันชีวิตจะมองดอกเบี้ยระยะยาวเป็นหลักนะคะก็ทำให้ภาคธุรกิจหันมาขายกรมธรรม์ควบการลงทุนมากขึ้นหรือว่าขายกรมธรรม์ที่มีส่วนร่วมในผลตอบแทนระหว่างผู้เอาประกันกับบริษัทประกันนะคะแล้วก็เช่นกันดิฉันเชื่อว่าการประกันสุขภาพน่าจะมีโอกาสเติบโตมากขึ้นเหมือนอย่างเช่นทุกๆปีที่ผ่านมานะคะก็อยู่ที่ความท้าทายของเราว่าค่ารักษาพยาบาลจะเติบโตไปอย่างรวดเร็วหรือเติบโตในระดับที่เหมาะสมได้เพื่อที่ไม่ให้เบี้ยประกันต้องปรับขึ้นเร็วเกินไป ส่วนที่เป็นค่ารักษาพยาบาลซึ่งต้องมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นทุกๆปีต้องเพิ่มขึ้นอย่างไรถ้าแยกมาชัดเราก็ยินดีที่จะจัด เสนอกรมธรรม์ที่เหมาะสมในลักษณะแบบนั้นแต่ว่าค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอย่างเช่นค่าห้องบางคนอาจจะอยากได้ห้องหรูหราห้องไม่หรูหราก็สามารถเลือกกรมธรรม์ที่เหมาะสมแทนเพราะการแยกให้ละเอียดก็เป็นแนวทางที่ดีนะคะและจะได้เข้าใจว่าค่าใช้จ่ายเหล่านั้นที่เพิ่มขึ้นมันเพิ่มขึ้นจากปัจจัยอะไรนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นดิฉันคิดว่าถ้าเราช่วยกันละค่ะดูแลให้ค่ารักษาพยาบาลเติบโตในระดับที่เหมาะสมไม่มากเกินไปมันก็จะทำให้ สินไหมที่เราจ่ายกับการรักษาพยาบาลนี้เนี่ยอยู่ในระดับที่เหมาะสม บริษัทประกันชีวิตก็สามารถขายประกันสุขภาพในระดับเบี้ยประกันที่เหมาะสมได้แต่ถ้าเราปล่อยให้ค่าใช้จ่ายเหล่านี้เติบโตเกินไปซึ่งอาจจะเกิดจากคนที่มาทั้งทุจริตซึ่งก็เป็นแนวทางที่สมาคมเองจะต้องทำงานร่วมกับคปภ.กับหน่วยงานต่างๆนะคะในการบริหารจัดการเรื่องนี้ให้ดีนะคะเพื่อลดปัญหาเรื่องของการทุจริตการฉ้อฉล ใน วงการประกันนะคะที่เกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาลที่เกี่ยวกับเรื่องอื่นๆ